อ่ะจัดมาเต็มๆนะคะ กดไม่ทันนะคะแม่ขาภูพานทานไปหมดแล้วนะคะจัดมาเต็มๆพูนกะละมังเลยนะคะ <laughs> นึกว่าบันทึกไปแล้วนะคะที่จริงพูดอยู่คนเดียวตั้งนานนะคะกล้องไม่ไปนะคะกล้องไม่เดินโอ้ยหนอนะ โอ้โหอร่อยฟินๆเลยครับขอบคุณป้ามนครับที่นึกถึงผมครับนะคะเมื่อกี้จัดมาเต็มกะละมังเลยนะคะพูนๆมาเลยนะคะ โอ้โหอายอยอายอย โอ้โหดูแววตาน้องนะคะ ฟินๆเลยครับโอ้โหอายอยครับ โอ้โหกินเร็วมากนะคะ กินเร็วกินไวจริงๆนะคะน้องภูพาน โอ้โห อร่อยครับโอ้โห ฟินเลยโอ้โหดูแววตานะคะฟินๆเลยครับ กราบขอบคุณป้ามนอีกครั้งนะคะแม่พระนะคะนางฟ้านะคะ มาโปรดนะคะน้องภูพานนะคะ
กล้วยอันดับหนึ่ง
ขอบคุณท่านนะคะเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่ท่านเมตตานะคะ ครอบครัวนะคะน้องบัวพลอยและท่านก็ยังฝากนะคะมาป้อนนะคะให้กับน้องภูพานด้วยนะคะขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะ
จะได้มานั่งให้จ้า
ป้อนให้แล้วครับขอบคุณป้ามนครับโอ้ทานไวมากนะคะแม่ขา เมื่อกี้พูนกะละมังมาเลยนะคะพูนไหมคะพ่อควานเมื่อกี้
พูดเลย
พูนมาเลยนะคะเต็มมาเลยนะคะ แม่จิมลืมเปิดกล้องนะคะโอ้ยจังแมนเนาะ กินไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็จะตามไปด้วยนะคะ กล้วยอีกนะคะกล้วยอีกนะคะ โอ้โหกินไวมากนะคะแม่ขา ตามมากล้วยอีก7หวีนะคะของป้าก็ ของป้ามนนะคะของป้ามนมีมา2หวีนะคะแม่จิมแถมไปอีก5หวีนะคะเป็นทั้งหมด7หวีนะคะเก็บก่อนลูกทานเสร็จแล้วเก็บให้หน่อยครับน่ารักมากๆนะคะ โอ้ยมันลื่นโอ้โห นี่ขอบคุณครับก่อนเร็ว
คุณครับ
ครับอาภูพานครับก่อนเร็วขอบคุณป้ามนก่อนลูกขอบคุณครับเร็ว โอ้โหยังรูปหล่อเหมือนเดิมนะคะยังรูปหล่อเหมือนเดิม อ่ะมาทานกล้วยต่อลูกมา
สวัสดีครับเลย
กล้วยอีก
สวัสดีครับเป็นกล้วยแล้ว
นะคะกล้วยอีก
กล้วยแล้ววันนี้
7 หวีนะคะอ่ะจุ๊บจุ๊บดูเขาจุ๊บนะคะ
ครับกล้วย
คร
เดี๋ยวมาเร็วัเดี๋ยวมาเร็ว
บ อ่ะจุ๊บจุ๊บหน่อยแล้วจุ๊บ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 โอ้โหจุ๊บนะคะ
มาเร็ว
อ่ะกล้วยนะคะ อาจจะหอบยังไงเนาะอ่ะ1 หวีนะคะ1 หวีไปแล้วนะคะ1 หวีอ่ะ2 หวีอ่ะหวีที่2นะคะ หวานหวานฉ่ำๆเลยนะคะกล้วยน้ำว้าสุกๆนะคะ โอ้โหอายอยอายอย อ่ะหวีที่3โอ้โหดูแววตานะคะดูกิริยานะคะโต้ตอบนะคะ น้องได้กินแล้วฟินเลยนะคะฟินเลย อร่อยใช่ไหมครับผู้พาน
นี่อยู่ลมทั้งวันเลย
<laughs> หวีที่4ครับ อ่ะหวีที่5ครับโอ้โห1 คำ 1 หวีเลยนะคะ1 คำ 1 หวีเลยครับ ดูแววตาน้องนะคะ ช้ำๆฟินๆเลยค่ะ อ่ะหวีที่6ครับอ้าว <laughs> อ่ะหวีที่6นะคะ
ได
หวีที่7สุดท้ายแล้วโอ้โหเก่งอู้ไม่ต้องสั่งเลยกินเสร็จเก็บกระมังให้นะคะโอ้น่ารักที่สุดเลยมีจุ๊บนะคะจุ๊บจุ๊บครับ
้ ครับเลยสวัสดีครับ สวัสดีครับสวย
โอ้ยไม่มีเสียงนะคะเพราะว่ายังเคี้ยวกล้วยอยู่นะคะยังเคี้ยวกล้วยอยู่ผมเลยไม่มีเสียงครับขอบคุณป้ามนครับขอบคุณนะคะแม่นางฟ้าแม่นางฟ้านะคะแม่พระนะคะใจดีและใจบุญมากๆเลยนะคะที่ฝากผลไม้มาป้อนผมครับผมอร่อยมากๆเลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากคร
พัอพานขอบคุณนะคะขอบคุณป้ามนนะคะนางฟ้านะคะแม่พระมาโปรดนะคะขอบพระคุณท่านนะคะ
บ
กินอ้อยต่อเลยนะคะทานอ้อยต่อนะคะ ขอให้ป้ามนนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะปราศจากโรคภัยอันตรายนะคะ มีแต่ความสุขนะคะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะเงินไหลกองทองไหลมาเยอะๆนะคะรวยแล้วรวยอีกรวยไม่หยุดรวยไม่เลิกนะคะ ขอบพระคุณอีกครั้งนะคะที่ท่านเมตตานะคะน้องภูพานนะคะเมตตาเฉพาะบ้านแม่จิ๋มไม่พอนะคะท่านยังแบ่งปันนะคะให้น้องภูพานอีกนะคะกราบขอบคุณในน้ำใจในครั้งนี้มากๆเลยนะคะป้ามนขาผมอร่อยมากเลยครับโอ้โห ภูพานบอกว่าโอ้โหวันนี้นะคะลาบปากเลยนะคะ <laughs> ลาบปากเลยครับได้ทานผลไม้หวานๆนะคะกล้วยสุกๆนะคะโอ้ยถูกใจเลยครับ1 ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอยนะคะฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอยนะคะ โอ้โหดูฟินฟินเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่จิ๋มก็ต้องขอพักความน่ารักนะคะของน้องภูพานนะคะไว้เพียงเท่านี้นะคะภูพานขอบคุณป้ามนอีกครั้งลูกครับก่อนเร็วขอบคุณป้ามนอีกครั้งก่อนเร็วสุดหล่อ ครับก่อนเร็วครับหล่อๆก่อนเร็วยังกินอยู่ครับผมยังกินอยู่ผมตั้งใจกินมากครับ <laughs> ผมไม่ทำครับเพราะว่าผมกินอิ่มแล้วครับ <laughs> ผมกินอิ่มแล้วครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ โอ้ไม่มีเสียงโอ้เก่งครับครับโอ้โห นี่โอ้โหน่ารักที่สุดน่ารักที่สุดเลยครับน้องภูพานนะคะ ก็ขอพักความน่ารักนะคะของน้องไว้เพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ